สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สาวปุ้นได้ตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสด กุ้งตัวใหญ่ๆ น้ำปลาแดกนัวๆ กินกับผักกับผักแกล้ม มีผักขาพี่น้อง แล้วก็มะระขี้นกจ้า มีหมากกระเจี๊ยบจ้า กระเจี๊ยบเขียว แล้วก็นี่แหละพี่น้อง ผักคะน้าพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆนำกันกับสาวปุ้นจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นนำเลยสาวปุ้น ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ลอง กุ้งตัวใหญ่ๆ ราดน้ำปลาแดก มาจ้ะ แซ่บๆนำสาวปุ้น แซ่บ ผักขา นำลงไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง เส้นข้าวปุ้น พุ้นน่ะ เส้นยาวๆเหนียวนุ่ม เส้นใหญ่ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นนุ่มคักพี่น้อง มาจ้ะ กุ้งพันเส้นข้าวปุ้นเลยจ้ะ เอ้า คำใหญ่ๆ แซ่บๆนำกันโลดพี่น้อง มาจ้ะ มาแซ่บนำกันกับสาวปุ้น มะระ ข้าวปุ้นเหนียวคัก ยาวๆเส้นเหนียว เปิด แซ่บ กุ้งตัวใหญ่ พันกับข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้น เส้นเหนียวๆ เอ้า คำใหญ่ๆ มันก็ดู พี่น้อง มาจ้ะ แซ่บ ซั่วข้าวปุ้น ตำซั่ว แซ่บ เส้นเหนียวนุ่มคัก เส้นยาวๆ เหนียวๆ นุ่มๆ มันก็ลก คะน้า กรอบ แซ่บ โหระพา บ่แม่น ผักขาพี่น้อง โหระพาพะนะ สาวปุ้นเลย ผักขาปานนี้ก็ว่าโหระพาพะนะ สาวปุ้นหลง แซ่บ ขมอำลำ เส้นเหนียว คัก จ้า ผักคะน้า ก้านเพิ่นกรอบๆ พี่น้อง เผ็ด แซ่บ นัว กุ้งสองตัวเลยพี่น้อง นำพร้อมกันสองตัวไปโลดจ้ะ ผักขา แซ่บ เผ็ดแต่แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแจ่ว แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงนัว เอามะระ ตอนนี้แก่จักหน่อยพี่น้อง เป็นแก่พี่น้อง แซ่บ นัว แซ่บอีกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นใส่กุ้งสด แซ่บนัวเปรี้ยวหวานคือเก่าแหละจ้ะ สาวปุ้นใส่พริกสด แล้วก็พริกแห้งปั่นอีกพี่น้อง ใส่จักหน่วยสาวปุ้นจำบ่ได้ ใส่หลายค่ะ ความเผ็ดความนัวมาเต็มจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า